วันนี้ได้ แตงกวามานะคะ ซื้อมาจากในหมู่บ้านนะคะ แต่ก็คือยังไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรแต่ก็คิดไว้บ้างอยู่ก็คือจะ ตำแตงนะคะตำแตงกินกับไข่เจียวนะคะ ตอนนี้ก็ล้างทำความสะอาดก่อน เพราะว่าเราซื้อมาจากหมู่บ้านเป็นของที่ซื้อมาก็ อาจจะ เกษตรกรหรือชาวบ้านเราเขาก็อาจจะมีการฉีดยาบำรุงยาอะไรใส่เข้าไป เราก็ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ ก็แช่น้ำเกลือ สักครู่หนึ่งแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะคะ ก็ล้างไปเรื่อยๆค่ะ ก็เป็นอาหารสำหรับวันนี้นะคะ แตงกวารุ่นนี้อร่อยค่ะ ลองกินดูแล้วเคยซื้อมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ค่อนข้างอร่อย เยอะทีเดียวค่ะ ทั้งหมดนี่20 บาท 20 บาทเลยนะคะ เยอะมากค่ะ อร่อยกินแล้วกรอบด้วยค่ะ ดูนะคะ อร่อยกรอบ
นี่คือแตงที่เราซื้อมานะคะ เราจะมาทำกับข้าวกินกันค่ะ แตงกวานะคะ ล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วเรามาทำกับข้าวกัน แล้วเรา มาล้างพริกกันพริกแดงเราซื้อมานะคะ อาจจะมีพวกยาฆ่าแมลงเชื้อราอะไรต่างๆ เราก็จะต้องล้างออกนะคะพริกแดงนะคะ เราใช้พริกแดงในการทำกับข้าววันนี้แต่แช่น้ำเกลือนิดนึงนะคะ เพื่อ พริกแดงนะคะ นี่ค่ะ แช่ไว้สักหน่อยนะคะ แช่ไว้สัก10 นาทีก็ได้นะคะ เพื่อลด ปริมาณเจือจางปริมาณ ของสารพิษนะคะ พริกแดง แช่น้ำเกลือช้อนหนึ่ง เพื่อลดความเจือจางของสารพิษนะคะ ซึ่งอาจจะมีได้ เพราะว่าเราซื้อมาตามตลาดนะคะ เอามาสักครู่ รอทุกอย่างพร้อมเราค่อยมาทำนะคะ รอทุกอย่างพร้อมเดี๋ยวเราค่อยมาทำกันนะคะ เราก็ล้าง ครบ แช่ไว้สักพักเราก็ล้าง ออกมานะคะ ก็จะเก็บไว้ใช้ประโยชน์นะคะวางไว้ให้สะเด็ดน้ำ วางไว้ให้สะเด็ดน้ำ
พริกแดงที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากแช่น้ำไว้แล้วก็ล้างเสร็จนะคะ ก็จะเอามาเตรียมประกอบอาหาร นี่คือ แตงและพริกที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยและเตรียมมาไว้สำหรับประกอบอาหารนะคะ ดูเลยค่ะ แล้วเราก็มาเตรียมไข่ไว้สำหรับที่จะทอดนะคะ เตรียมไข่ไว้ ตอกไข่ใส่ผักแป้นใส่พริกนะคะ ตอนนี้ เตรียมรอไว้แล้วค่ะ นี่เตรียมสำเร็จแล้วนะคะ แดงๆนั่นคือพริก เขียวๆคือผักแป้นนะคะ ผักแป้นเหรอบ้านเรานะคะ เรามาใส่ใครจะทำแบบไหนสูตรใครตามแต่ถนัดเลยค่ะ ขอให้ถูกปากถูก นะคะ มาดูเสียงนะคะ เสียงครกฟังนะคะ เสียงครกตำจนบ้านลั่นสะเทือนทุ่งเลยทีเดียวนะคะ พริกใส่ลงไปพริกใส่ลงไป ทุกอย่างพร้อมนะคะ เสียงครกเสียงสากสั่นสะเทือนไปทั้งหลายบ้านเลยนะคะ จะอร่อยแค่ไหนให้ฟังจากเสียงครกเสียงสากได้เลยนะคะ สากกับครกกระทบกันจัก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 ค่ะจัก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 แตงนะคะจัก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 แตงลูกเล็กๆจัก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 มีดใหญ่ไปหน่อยนิดนึงเรียบร้อยทำแล้วเรียบร้อยทำแล้วสับสับสับ
ไข่เจียว ไข่เจียวปรุงรสใส่ผักแป้นใส่พริกไข่เจียวยั่วๆอร่อยอร่อยไข่เจียวฝีมือตัวเองยั่วๆอร่อยอร่อยตำแตงยั่วยั่วตำแตงยั่วยั่วชุบตำแตงยั่วยั่วชุบชุบชุบตำแตงยั่วยั่วแล้วตำแตงยั่วยั่วกินกับยำกระเซบกินกับไข่ก็อร่อยตำแตงยั่วๆกินกับไข่ก็อร่อยไข่เจียวทรงเครื่องตำแตงรสจัดอาหารมื้อนี้เสร็จแล้วอาหารคาบนี้เสร็จแล้ว